ค่ะ เมื่อใบจองนะคะ confirm เรียบร้อยแล้ว เซลล์ได้มีการเช็คกับแอดมินว่ามีของพร้อมส่งให้กับทางลูกค้าแล้วเนี่ย เซลล์ก็ต้องเข้าไปทำการ อ่า create ตัว quotation ค่ะ ซึ่งเซลล์เนี่ยไม่ต้องไปกรอกข้อมูลใน quotation ชุดใหม่แล้วนะคะ เขาสามารถที่จะดึงข้อมูลจากแอปใบจองมาใส่ในส่วนของแอป quotation ได้ ตรงนี้ก็จะช่วยลดข้อผิดพลาดในเรื่องของการกรอกข้อมูลไปได้อีกด้วยค่ะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือมาเช็คข้อมูลนะคะว่าข้อมูลถูกต้องไหมในส่วนของอตัว quotation ชุดนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง จากนั้นก็สามารถกด save แล้วก็ส่งให้กับทาง Manager เขาได้มีการตรวจสอบ quotation ชุดนี้ได้ค่ะ พอกด confirm ปุ๊บก็จะวิ่งไปหาทาง Manager เลย Manager อาจจะทำงานนะคะผ่านทาง iPad ถูกต้องไหมคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะได้รับแจ้งเตือนผ่านตัวแอป kintone ได้ ก็เข้าไปตรวจสอบเลยค่ะว่า ตรง notification เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเห็นเลยว่าเซลล์เนี่ยนะคะมีการกรอกข้อมูลใบเสนอราคาสำหรับลูกค้าเข้ามานะคะ สั่งซื้อ PlayStation ไฟว์ นั่นเองจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มาดูราคาต่างๆนะคะ ก็มีปุ่มให้ทาง Manager นะคะเขากดทั้ง Complete แล้วก็ Reject นะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตาม process การทำงานของทางลูกค้าได้นะคะ ว่ามี status เป็นอย่างไร หรือว่าจะทำเป็นในส่วนของคอมเมนต์ส่งหาเซลล์ก็ได้นะคะว่าเพื่อให้งานเนี่ยมันดูมี action อะไรตอบโต้กันบ้างนะ อย่าง Manager เขาก็จะเขียนไปว่าอนุมัติแล้วดำเนินการต่อได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ mention หาทางเซลล์ไปนะคะ ตรงนี้เซลล์เขาก็จะได้รับเป็นแจ้งเตือนว่าทาง Manager เนี่ยเขาอ๋ออนุมัติแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเอาไป quotation ชุดนี้ส่งต่อหาทางลูกค้าได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ งานมันก็จะดูแบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ Manager สามารถกดไลค์นะคะ คอมเมนต์ตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะคะ ก็หรือว่าจะดูเป็น history การดำเนินงานทั้งหมดตรงนี้ก็ได้ ดูผ่านตัวแอปก็ได้เช่นเดียวกัน อยากจะดูเป็น report นะคะดูกราฟที่เราได้มีการเซตไว้ เห็น record ทั้งหมดได้ อย่างเช่นอันนี้เราก็จะดูว่าในส่วนของ quotation เนี่ยมี complete ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีสิ่งที่ reject เนี่ยอยู่อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ากลับมาทางด้านเซลล์เขาก็จะได้รับ alert แจ้งเตือนค่ะว่า quotation ชุดนี้นะคะ มีการ approve จากทาง manager เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ manager คอมเมนต์มาด้วยนะว่า สามารถดำเนินการต่อได้เลย เซลล์อยากจะตอบโต้กลับก็สามารถตอบได้นะคะ พวกข้อมูลพวกนี้มันถูก record ไว้ ในอนาคตเราอยากจะย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกัน เราก็มาดูในตัวแอป kintone ได้นะคะ สำหรับตัว kintone นี้นะคะ เขาก็มี plugin พี ดี เอฟ เพิ่มเติมให้กับทางเรานะคะอ่า Export ในส่วนของตัว Quotation ชุดนี้ส่งให้กับทางลูกค้าได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ซึ่งข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามที่เราได้มีการกรอกเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ มีราคา มีลายเซ็นนะคะของทั้งเซลล์ มี sales manager นะคะกำกับไว้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมที่จะส่งให้กับทางลูกค้าได้ในทันทีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะในส่วนของตัว kintone นี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาทำงานได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลย Create เอกสารขึ้นมา จากนั้นมีการส่งต่อขอ Approve แบบออนไลน์ก็ได้นะคะ ใช้งานโอ้โหผ่านทาง iPad อะไรต่างๆ มี alert แจ้งเตือนด้วย หรือว่าจะดึงดู report ในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนใน iPad ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเลยตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปปรับใช้กับทาง process ในเรื่องของงานเซลล์ของทางลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ลองใช้งานดูนะคะ